สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีคนถูกรางวัลที่ 1 รับ 60 ล้าน ผลสลาก ธกส วันที่ 17 มกราคม 2568 ในเพจ Facebook ธกส BAAC Thailand ได้มีการโพสต์แสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลที่ 1 ชุดถุงทอง 60 ล้าน รับ 60 ล้านแบบฉ่ำๆ ขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลที่ 1 ครั้งที่ 15/24 รับเต็มๆ รางวัลแกรนด์ไพรซ์ 60 ล้านบาท สลาก ธกส ชุดถุงทอง งวดประจำเดือนมกราคม 68 รอบนี้ ตกเป็นของลูกค้าสาขาสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี และยังมีลูกค้าที่ถูกรางวัลที่ 1 ครั้งที่ 5/24 รับเต็มๆ รางวัล 20 ล้านบาท สลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกต งวดประจำเดือนมกราคม 68 รอบนี้ เป็นของลูกค้าสาขาดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี เช็คผลสลากออมทรัพย์ ธกส ประจำวันที่ 17 มกราคม 68 ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณ New NTH ค่ะ